เจ้าหญิงจำปาสัก เสียงในวังเก่าและนิมิตจากไกรสรปักษา ข้าวหอมมะลิเหยียบลงบนลานหินเก่าซึ่งมีร่องรอยอักษรล้านช้างหลบเร้นอยู่ใต้เถาวัลย์เธอหยุดยืนตรงหน้าวิหารหิน เงาวิหารโบราณที่เคยรุ่งเรืองราววังของเจ้าหญิง เบื้องหลัง ที เอช เอ หกพัน ยืนสงบนิ่งร่างเหล็กสีดำเงินสะท้อนแสงอย่างเงียบงัน ณ ที่แห่งนี้เคยมีวัง เคยมีคนรักเคยมีการพลัดพราก ทันใดนั้นสายลมพัดผ่านเบาๆบนลานวังเสียงพิณค่อยๆดังขึ้นจากความว่างเปล่า ไม่ใช่จากเครื่องดนตรีจริงแต่เป็นเสียงจากความทรงจำ และแล้ว วังเก่าก็เริ่มเผยตน วังจำปาสัก โครงสร้างไม้สักเก่าเรืองประกายทองจางจากแสงเช้า มุงหลังคาด้วยกระเบื้องเผาเป็นลายขนนกฟ้า เพื่อนหลายหลังล้อมลานกลางต้นจำปาหอมแรงราวอวยพรวันคืนเก่า เงาองครักษ์เฝ้าประตูยังทอดทับซากกาลเวลา ริมฝั่งโขงเป็นลานแสดงพิธีพื้นหินแกะลายพญานาคไหว้โอบพระจันทร์ และมีรูปสลักนาคเทวีในท่าภาวนาซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกขนาดเล็ก อย่าลืมว่าข้าคือธิดาแห่งพญานาค ไกรสรปักษาคือผู้พิทักษ์วังนี้ เสียงหนึ่งแทรกเข้ามาในห้วงจิตของข้าวหอมมะลิ นุ่มนวลสูงสักและเยือกเย็นเหมือนแสงจันทร์เธอหันไปตามเสียงนั้น ไกรสรปักษา เหนือยอดไม้ริมฝั่งโขงแสงสีทองจางปรากฏเป็นเงาปีกขนาดใหญ่ นกฟ้ามีเกล็ดสีทองบางประดุจนาคปีกลำตัวยาวดั่งมังกรน้ำแต่สง่างามเหมือนหงส์แห่งฟากฟ้า เธอเคยเป็นเจ้าหญิงของเมืองนี้ ข้าวหอมมะลิยืนนิ่งศรในมือส่องแสงเป็นเส้นพริ้วกลางอากาศ ศรควอนตัมกำลังอ่านเสียงของอดีตที่กลับมา เงานาคเทวีและหลวงปู่กี เบื้องหลังม่านหมอกเหนือธารน้ำศาลาไม้เล็กหลังหนึ่งเงียบสงบเงาของนาคเทวี สตรีในชุดเงินพรายแววตาราวท้องฟ้าในคืนฝนปรากฏกลางม่านละอองน้ำเธอไม่ได้พูดแต่เพียงพยักหน้าให้ข้าวหอมมะลิ นั่นคือการยอมรับการต้อนรับกลับบ้าน ขณะเดียวกันเงากายทิพย์ของหลวงปู่กี่ก็ปรากฏใต้ร่มไม้ เงาร่างคล้ายควันธูปลอยสูงแต่ชัดเจนพอให้เห็นมือที่ประนม ท่านกล่าวเพียงว่า ถึงเวลาจำให้ได้ ก่อนทุกอย่างจะซ้อนทับกันจนไม่มีใครรู้ว่าความจริงคืออะไร ความทรงจำตื่นขึ้น ข้าวหอมมะลิรู้สึกเหมือนบางสิ่งเปิดออกในใจ ภาพเธอในฉลองพระองค์สีขาวทองผ้าไหมลวดลายพญานาคล้อมเอวบ่าวไพร่เฝ้าอยู่ข้างล่างไกรสรปักษาเคยเกาะขอบศาลาทุกภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่ใช่แค่ นักเดินทางจากอนาคต เธอคือคนของดินแดนนี้ คือเจ้าหญิงแห่งจำปาสัก และนี่คือบ้านของเธอ